สวัสดีจ้าพี่น้องแม่น้อยจะทำขนมนะจ๊ะมาดูว่าจะเป็นขนมอะไร รับรองว่าแซ่บแท้แน่นอน ใส่ไข่ลงไปค่ะ แวบ สามฟองค่ะ ปุ๊บ ล้างมือแป๊บหนึ่งค่ะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ แป้งออกมาแล้ว ตีไข่ค่ะ ส่วนความหวานแม่น้อยจะเอามาจาก หญ้าหวานนะคะ ความหวานก็แล้วแต่พี่น้องนะจ๊ะ แม่น้อยก็ใส่แค่ ติดหวานนิดหน่อยแค่นี้พออันนี้เป็นยาหวานแบบป่นนะคะ มันจะมียาหวานแบบป่นแล้วก็แบบเม็ดจะมีสีขาวและสีเขียว เกลือหิมาลายาจ้ะ คนให้เข้ากัน ขอเวลาตีแป๊บหนึ่งนะคะ เนยจืดหนึ่งช้อนกินข้าวนะคะเดี๋ยวเอาไปละลายก่อน ใส่ลงไปในไข่เลยค่ะ หนึ่งช้อนกินข้าวง่ายๆ แวบ ตีให้เข้ากันค่ะส่วนตัวนี้เป็น แอปเปิลเขียวนะคะขูดนี่ค่ะขูดไปแป๊บเดียวมันจะดำเลยทันทีแอปเปิลเขียวนะคะ บีบเอาน้ำออกนะคะ ก่อนสิขูดก็ล้างเปลือกให้สะอาดเลยจ้ะเด้อ ใส่ลงไปค่ะ อันนี้แอปเปิลเขียวลูกหนึ่งกับบ่หมดนะคะเหลืออยู่ตรงแกนอีกตั้งเยอะนะจ๊ะ ใส่ลงไป ล้างมือแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเค เอาแอปเปิล กับไข่กับเนยกับน้ำตาล ที่เราใส่ลงไปนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยแป้งค่ะ อันนี้คือแป้งอ่า แป้งข้าวโอ๊ตผสมขี้นัวแล้วก็ข้าวฟ่างนะคะมันผสมมาอยู่แล้วนะคะนี่จะเป็นแบบนี้นะคะ ข้าวโอ๊ตขี้นัว ข้าวฟ่าง หนึ่งช้อน สองช้อน สามช้อนใส่สามช้อนลองเมืองก่อนค่ะ เพราะว่าบางคนก็ได้แอปเปิลลูกน้อย บางคนก็ได้แอปเปิลลูกเล็ก ไข่บางคนก็ลูกเล็ก บางคนก็ลูกใหญ่นะคะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ เราก็เบิ่งส่วนผสมคร่าวๆก็เอาค่ะ เราจะใส่อีกช้อนหนึ่ง พอ คนให้เข้ากัน เตรียมกระทะมาค่ะ ถ้ามักหวานหลายก็ใส่ได้หลายนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากนะคะ ในส่วนนี้ใครอยากใส่ธัญพืชลงไปก็ยังได้นี่ จะใส่ให้ดูนะคะ ธัญพืชแล้วแต่ที่บ้านมีนี่ ใส่ลงไปได้ค่ะ ไม่ได้เป็นบ่ได้มีปัญหานะคะ นี่ใส่ให้ดูเลย โอเค เดี๋ยวตั้งกระทะทอดค่ะ ตั้งกระทะจ้า เปิดไฟให้กระทะร้อน บ้านไผมีเทฟลอนก็ใส่เทฟลอนนะคะ บ้านไผบ่มีก็ใส่กระทะธรรมดาได้จ้ะ พยายามคนให้มันเข้ากันที่สุดนะคะ ติดช้อน ตั้งกระทะให้ร้อน แล้วก็จะใส่ลงไป กดกดนิดนึงนะคะ ให้มันติดกัน ประมาณสี่ สี่ชิ้นต่อหนึ่งแผ่นเนาะ แทงรูปมันนิดนึงค่ะ ให้มันติดกัน ตอนที่กระทะยังบ่ทันได้ร้อนปานใด โอเค ล้างมือค่ะเมื่อกระทะร้อนแล้วแม่น้อยเปิดเป็นไฟแรงนะคะ เมื่อกระทะร้อนแล้วก็เปิดเป็นไฟกลางค่ะ เพราะว่าเขาจะให้ค่อยๆเหลืองหอมนะคะ เนี่ย หอมมากเลยท่านผู้ชม สำคัญเฮาแต่กดมันนิดนึงค่ะ ให้มันเกาะตัวกันเนาะ เพราะว่าเราบ่ได้ใส่แป้งนะคะ นี่นี่ โอเค ใจเย็นเย็นรอค่ะ มาดูซิได้ไหม แวบปุ๊บเนี่ย กลับข้างจ้า แวบเนี่ย เฮ็ดไฟกลางเด้อค่ะเดี๋ยวมันจะกลับอีกข้างนึงนะคะกลับอีกรอบนึงให้มันเหลืองๆเด้อจ้ะเด้อโอเคนะคะ กลับอีกข้างก็เสร็จค่ะ เห็นไหมน่าเจียไหม บ้าบิ่นแอปเปิลธัญพืชจ้า พอได้ไหมเมนูนี้ บ้าบิ่นแอปเปิลธัญพืช หอมมากพี่น้องถึงไม่มีมะพร้าวก็ยังหอมนะจ๊ะ เพราะว่ามันหอมข้าวโอ๊ตข้าวฟ่าง ขี้นัวนะคะมันมีสามอย่างผสมกันแล้วเรามาใส่ธัญพืชผสมอีกที่เราอบไว้นะคะ เราได้กินของหวานแน่นอน ถึงเป็นเบาหวานเราก็กินได้เรื่องขนมไม่ต้องห่วงเดี๋ยวแม่น้อยก็จะย่างไปให้มันเสร็จหมดนะคะเดี๋ยวสิจัดจานให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อเสร็จแล้วเรียบร้อยจ้าเป็นยังไงคะน่ากินไหมคะ สีของแอปเปิลเขียวสวยมากน่ากินมากเราไปทำดูเด้อ อร่อยชัวร์ไม่มั่วนิ่มเมื่อเราได้แล้วเราจะรออะไรเราก็จะกินสิคะแม่น้อยจะกินกับ ชาน้ำชานะคะเดี๋ยวทำน้ำชาแป๊บนึงเนี่ยชายามบ่ายนะจ๊ะ ง่ายง่ายบายแม่ไหย่น้อยบายห้าวบ่เว้าหลายไปซิมเมืองมันสิแซ่บบ่นะจ๊ะ รับรองว่าแซ่บชัวร์ไม่มั่วนิ่มแน่นอนบ้าบิ่นแอปเปิล อื้อหือ หอม อืม กลมกลมลงตัว ใส่น้ำตาลนิดเดียว เกลือลงไป แล้วในตัวของ แอปเปิล มันจะมีเปรี้ยวๆหวานๆแอปเปิลเขียว ฟิน ยำถือธัญพืชเขาใส่ลงไปเพิ่ม หอม หอมเขาย่างกระทะไม่ได้หอม อืม แล้วก็กินได้ เพราะสิ่งที่เราใส่เข้าไป มันเป็นข้าวโอ๊ตข้าวฟ่างขี้นวด ไม่มีผลต่อเรา ไม่รู้สมองอ่ะ
Nej, jag ska äta sen. Det är samma som förut, va?
นะ Det är äpple.
Hakan.
Kaka äpple. Äpple kaka. Jag fixar inte uh, socker som vanligt. Det är lite sött från äpple och lite surt från äpple. ซิมไปเครื่องตอน Vad gott. Men så nu.
Ja. Jävla skitväder.
Mm. Hur mycket?
Nej, en och en halv under.
ลบหนึ่ง ลบหนึ่งจุดห้า
Där. Ja, i alla fall så du fryser.
อืม
Det är ingen slask eller?
มันโบรซ่ะ
Mm. Det här är ingenting det mot vad de har
อืม
nere i södra Sverige nu.
มันหนาวเลยหันไม่ลม
Skåne, Halland, Göteborg.
คันหิมะตกซื่อๆบ่มีลมบ่เป็นหยัง
Det var trettiotusen som var utan ström.
อืม
Och träd över vägen blåste omkull över vägarna. Broarna, de har de stängt. Får inte åka. Och det var mycket elände.
อืม Ska göra เลิกก็
Ja.
อืมน่าสูบยามาพร้อมอยากกินน้ำตาล
Oj.
เอาไอเว้าเรื่องอากาศยังบ่ได้เบิดหิมะเนาะมันก็เป็นจั่งซี้อีกสามเดือนอืมจ้าพี่น้องเวลาเราเคี้ยวถืกแอปเปิลน่ะเหมือนเราเคี้ยวถืกกันบักพร้าวเลยพี่น้องรสสัมผัสมันแบบเดียวกันเลยกับเราเคี้ยวถืกบักพร้าวอ่อนน่ะถืกบักพร้าวที่เขาเอามาเฮ็ดบ้าบิ่นน่ะสูตรนี้คิดเองทำเองกินเองนักเลงพอกินให้พี่น้องเบิ่งว่าเป็นเบาหวานก็บ่ต้องย้านกินได้จ้า เลือกที่จะอยู่กับมันให้ได้ แล้วอย่าลืมว่า ธัญพืชน่ะกินหน่อยๆมันอืดมันอิ่มอยู่นะคะ อิ่มได้นานด้วย ข้าวโอ๊ตพวกนี้ ที่ที่นัวพวกนี้เป็นเป็นของที่หมอเขาให้เรากิน บ่มีผลต่อเฮาข้าวฟ่างก็แค่นิดเดียวข้าวฟ่างมันก็มันข้าวคัดสีเฮากินได้ เพราะเขาผสมในถุงมาหมดแล้ว อื้อหือ สามแผ่นก็ยังสิอิ่มน่ะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเคี่ยวซ่าลงหัดเคี้ยวให้ช้าลงหน่อยนึง เข้ากันครับ กับชาฮ้อนๆ ยำถือเม็ดทานตะวันกับอัน เม็ดอิหยังเนาะ เม็ดทานตะวันกับเม็ดฟักทอง กรีดกัดกรีดกัดกึบกึบอยู่ มันบ่ได้ใช่ปัญหาเลยถ้าเราป่วยแต่เราอยากกินแบบปกติของเราอยู่ที่ว่าเราสิคิดค้นสูตรออกมากินแบบใดแค่นั้นแหละ บ่แม่นว่า โอ๊ยฉันป่วยโรคนี้ฉันจะกินอันนี้บ่ได้ตลอดทั้งชีวิตบ่ เราต้องกินได้ แต่กินในรูปแบบของอาหารที่คนป่วยเรากินได้ บ่ต้องไปอดมัน ตามแม่น้อยไปเรื่อยๆจะเฮ็ดเมนูแหวกแปลกพิสดาร เว้าไปซั่นล่ะก็เฮ็ดคือชาวบ้านเขากินแหละเพียงแต่ว่ามันอาจจะคนละสูตรคนละแบบ แต่มันก็แซ่บของข้อยเนาะ อื้อหือ อื้อหือ นี่ทั้งหมดเจ็ดแผ่น กินแล้วไปสามแผ่นครึ่ง อีกสามแผ่นครึ่งเก็บไว้เป็นอาหารเช้าก็ได้ ก็แค่เพิ่มผลไม้เข้ามาหรืออาจจะเป็นโยกอกโยเกิร์ตนะจ๊ะ ใส่ตู้เย็นไว้จะกินก็เอามาอุ่นในไมโครเวฟแป๊บเดียว หรืออยากให้มันหอมและมันแซ่บคันอุ่นกับไมโครเวฟไปหน่อยว่ามันจะเป็นอีกแบบนึง ถ้าอุ่นกับหม้ออบ มันจะเป็นอีกแบบนึงรสชาติและความสัมผัสจะแตกต่าง พี่น้องก็เลือกเอานะคะ ไปแล้วจ้ากินแค่นี้อันนี้ไว้กินพรุ่งนี้นะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ